ถือว่ารักนี่ก็ทนเติบเนาะ
โอ้
รุ่นแบบรุ่นดีดีนี่
รุ่นดีควายสามคน ขึ้นกินสามคน มันตักแง่อยู่เอา
โอ้โทษ ดูดบุหรี่ย่อเลย
ต้มนะ
อืม
เออ
มัน ต่ำปอโท
เอามา
ปอบุ
รุ่นน้ำเชียมกุ้ง
ปูย โอ้โหก็ดีเนาะ
ตื้นแน่น่ะ โอ้ยตัวนั่นนักโดดมันอีก นั่นเราก็ยังง่ายอยู่กี่เนาะ
เออตัวนี้มันเลิกนึงน่ะเนาะ
เออ พวกนี้ที่นี่เขาว่าเลิกเราดึงรถ
สมยุ่มในคือมึงเว้า
ยุ่มในคือถึงว่า
<laughs> นักเล็กนี่ก็พอได้อีกเนาะ ได้จะก้อนะ
หาได้ชาบ
ได้ชาวก้อบ่ เออต้องถือว่าเอาไปอ้อมหันอ้อมนี่ได้อีกได้อีกเนาะ หัวหน้าจะมองกันว่าตัวหน้าเทียงได้บ่นี่เนาะ ไว้เพราะว่าใกล้มักกว่าไปจ้องจ้องกินข้าวได้อยู่นะ
เออมันระเบิดเข้าเด้อ
เออพอดีว่าไล่ไปไล่เอาไปอันว่า
เออ
ขัง
พอได้กั้นไก่เล่นใส่เข้านะ
อื ม
ได้เป็นง่ายๆแบบพอชื่อแรกบ่ได้ ตักเรื่องบ้านยอมรับ
อ๋อตัว แต่ละอัน
โมเมนต์ต้องมันจูต้องมันเลิก้
โอ ย เนาะ
แรกรอบตาย
ผู้ปัญหารักมาใช่กับแบบแน่นอนดีเนาะ
เกือบแมทครับ
อืม เปิดภาพมากับพอดีบ่เซน มาฮอดเฮือนพอดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
โดย ได้หยังเด้มาเต็มไม้เต็มมือ <laughs> ป๊าดคือมาท่องลายอำทรายแท้ อืมปลายังกรอกกระเลียแท้นี่บ่เซนปลานี่คือใหญ่แท้นี่ โอ้ย
ปวดหัวปลาที่
โพดโพว่าปลาเด้ออันนี้
เอ้ย
เนาะ อืม
เอ้ย ใหญ่อยู่ว่ะ ว่าอยากได้ตัว
จักว่าสามโลพุ่นบ่จัก
ว่าอยากได้ตัวใหญ่ไปกระจัดให้เพิ่นก็ได้
เนาะ
โอ้ด้วย
แฮงไม่ค่ายแฮงมักอยู่ได้เราอยากได้ตัวใหญ่นี่
แสนเจ็ด
เออเฉพาะตัวเดียวนี่ได้ปลาโถ
หมูทอง
มันตัวใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันทั่ว
อาหาร
ก็ชิ้นหมูซอเอ่อโลครึ่ง
เตรียม เอาสิ้นหมูบ่
ซื้อมาไว้สู่สร้างเพิ่นกินนั่นแหล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อโดยสบายดีอยู่
ทางแม่ตู้เพิ่นฝากเงินมาไว้ให้ค่าสร้าง
อ๋อ
ก็ได้ซื้อในอยู่ในกินมาไว้ให้เพิ่นนำเด้อ
โดย
<laughs> เอ่อมื้อใดได้กินอาหารดีก็ได้กินอาหารดี
เมื่อใด
มื้อใดบ่มีก็
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
<laughs> เมื่อวานนี้ต้มหน่อไม้เอาขวบแมงครับวานนี้พี่น้องตำบักแตงวานนี้เนาะ
<laughs> ขอบคุณทางแม่ตู้เพิ่นหลายๆเด้อแม่ตู้อานนท์เด้อขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
โดย ขอบคุณหลายๆเด้อทั้งพ่อทั้งแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> อ่า โดย
ฝากเงินมาเมียนให้ค่าสร้างเงินบ่เพิ่นอยากเบิกเนาะ
แม่น
บ่บ่แน่ได้มาเฮ็ดบ่ได้มีอันเงินได้ไปก็ได้ ไม่เฮ็ดเพิ่นก็อยากเบิกไปใช้ก่อนนั่นแหละ
เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก่อน
อันเฮาได้ยังบ่ได้กินข้าวเช้า ข่อยอันเล็ดผักบ้งไว้ว่าสิผัดด่วนว่ะ เฮ็ดด่วนก่อน
ส่วนก่อนก็ได้เอา
อืมหิวข้าวแล้วบ่
อืม
เฮ็ดด่วนก่อนเนาะพุ่นน่ะตู้น่ะเอายังมาน่ะพอเบิ่ง
มายังนะ
เดี๋ยวๆเดี๋ยวว่า
เข้า
สีขาวสีขาวเออชูๆ
มาเลย
ว้าสองศพบ่ตู้
โอ้สองสอบยังอีกสอบนึงไปเอาก็
อืมตู้เอาอันนั้นเหรอตู้
เอ้าเอามาเอาล่ออยู่มาเลย
เนาะ
อืมได้บ่พอ ฮึบ
เบรกไปรถเนาะ
เฮ็ดแบบเฮ็ดกึ้นๆแล้วนะเราเฮ็ดจะ
สอบใหญ่เบิดสอบใหญ่เลยบ่
ฮะ
สีสอบใหญ่เลยบ่
แม่น สี่สองศพได้ข้าวสารศพหนึ่งบ่แซ่นนี่
เออ
อันเราสี่สี่ศพ
โอ้เข้าเบิดบ่
แม่นข้าวเบิด
เอาเลย
ข้าวเบิด
ช่างเป็น
อ่ะถ้าบ่เบิดก็บ่สีเนาะก็ต้องเบิดก่อนจังสีวะ
เอาเจ้าก็บ่บอกไปเนาะเอามาผ่าลงไปแล้ว
อืม
ไปนี่ป้าใส่ได้บ่ได้ไว้ได้
เทออกไว้ได้เนาะอัน
ได้ได้สองสอบเต็มที่ได้บ่
แม่นสองศพเต็มสิเลยศพหนึ่งเราสิเอาไปนา ศพนี่นะเอาไว้เฮือน
เอ่อ
เทไว้เลยก็ได้พอ
โอ้ยากอยู่เด้
ตักเอาไว้นี่ก็ได้ได้พอสิตักแบ่งเอาใจ มันเดือดแล้วจังเอายัดเข้าไปตู้พี่น้องเนาะไว้นี่บ่ได้แล้วมีแต่ ทหารหนูน้อยแล่นตรอดตอดเต็ด มากัดมุนเบิด <laughs> ไว้หั่นก่อนก็ได้ พุ่นน่ะ
น่าจะใส่แล้ว
ยังอีกศพหนึ่ง แล้วเราแบกมาบัดนี้ก็เบิดละ
เบิดบ่
แน่กระต่ายตนตุ้ยพร้อมบ่จักแม่นจักศพบ่
อืม
กระต่ายตน <laughs> กระต่ายตนตุ้ยพร้อมแล้ววะ จักแม่นจักศพ
ได้ตัวเขาเฮ้ย
อ่ากระต่ายตน
ได้ตัวเล่า
กระต่ายตนเด้าเรื่องเลย ขายพร้อมเนาะหมักเออหมักถั่วเรางามเนาะ
เอาผมติ
อืมขายเขา
โอ้มันบ่ทันเนาะ
หมุนบ่ทันหาบ่ทันหาบ่ทันใช้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าใช้บ่ทันเด้หาเงินบ่ทันใช้ อ่าใช้ไวกว่า เลยได้ตุ้ยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องอนนท์สิผัดผักบุ้งก่อนพี่น้องเอ้ยอาหารด่วนอาหารจานด่วน กินผักบุ้งก่อน แล้วจังเฮ็ดแนวใหม่เนาะ
ลากหัวยังขาดลายอยู่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลัง
ขาดยังดี
ม้างหัวแล้วเนาะโอ้อ้าเครื่องกระลายพี่น้องเอ้ย
เจ้าเอาคนจะได้มา
งาไม้งาตอกจังมันแต่ใส่เนาะ
อย่ามาน้ำเลยคือก่อย มามันอยากได้ของเจ้าโลดอย่าซื้อโลด
อ่าตัวถือว่ารักนี่ก็ทนเติบเนาะ
โอ้
รุ่นแบบรุ่นดีดินี่
รุ่นดีควายสามคน ขึ้นกินกัน ได้รู้จักแง่อยู่เอา
โอ้ตัว ดูดบุหรี่ย่อเลย
ต้มนะ
อืม
เออ
มัน ต่ำบ่ตัว ปอบุ
รุ่นด้ามเชียมตุ้ง
<laughs> ปูย โอ้โหก็ดีเนาะ
ตื้นได้น่ะ โอ้ยตัวนั่น โดดมันอี นั่นเราก็ยังง่ายอยู่กี่เนาะ
เออตัวนี้มันเลิกนึงน่ะเนาะ
เออ บางนี่ที่นี่เขาว่าเลิกเราดึงรถ
ผมยุ่มในคือว่า
ยุ่มในคือถึงว่า
พอจูบบ่ได้ดีเนาะ
เออจมูก
มันเป็นขี้ตมอันนี้เนาะจังพอ
ตอนนี้ลมมันดูดได้มันมันบ่พิว
เอาว่าน้ำมันลงนี่บ่ได้น้ำอันน้ำนี่เฮาน่ะ
ลมลมมันลมมันลมบ่ลงลมแล้วมันดูด
มันเป็นลมเนาะ
มันกันมีน้ำดีกับมอนอยู่
เออมีน้ำ
มันมันพอดีเป็นขี้ตมเนาะ
พอดีเป็นตมพอดีลมลงลมบ่ได้มันดูดบาด
พอดีเหนียวว่า
อื
ถ้ามันผิวลมฮอดกดมันก็บัว
ม
เอ้ย นี่นะ โอ้ แน่เลย
มีแต่ละ
มีแต่วิ่งเงียบมาชุดชุดชุด
มีแต่ละกันเน็ตเนาะ
มา ทางนี้ก่อนมีแต่วิ่ง
เออ หมอตัวเพิ่นป้ามีแต่บักเนื้อดิ
มีแต่ว่า
ว่าลักลักกันนี่น่ะอัน
ชื่อเอาได้สิพันเออ
ชื่อเอาบ่นี่น่ะ ลักสิพันบ่นี่
พัน
มันไงรักเก้าพันได้ตัวเนี่ยรถมาเอาเพิ่งนี่
ในคำแล้วนี่แหละทาง
ไล่
เช้าเด้อ
ไล่กำไรได้บ่นี่ติ
หนึ่งสองไข่เช้าพันนะ
โอ้บ่ได้บ่ได้
นะ ไปกดเอากูกดวัน
ได้สิพัน
มีพันเอาไข่เช้าใช่มาจากปีแล้วนี่
เออคันใส่ เฮิงเฮิงแล้วยังบุกี้อยู่แล้วก่อนสิบ่กล้าขายนะมันดีดีตัวนี้
อ้าวโหทางนั้นกัน
มันคุ้มแล้วเดี๋ยวขายกันอยู่
คนนักเล็กนี่ก็พอได้อีกเนาะ
เดี๋ยวดี
ได้จะก้อน่ะ
หาได้ชาบ
ได้สามก้อบ่ เออต้องถือว่าเอาไปอ้อมหันอ้อมนี่ได้อีกได้อีกเนาะ
เฮ้ยเพิ่นมอมดอกว่าบ่อยากว่าอย่างว่าอย่างมีแต่วิ่งเลยมีแต่ลอยแล้ว
หัวหน้าหัวหน้าจะมองกันว่าตัวหน้าเทียงได้บ่นี่เนาะ
เป็นเฮือน
ไว้เพราะว่าใกล้มากกว่าไปจ้องจ้องกินข้าวได้ยอด
เออมัน
ในบ้านนะกระบอกเมือง
ระเบิดเข้าเด้อ
เออพอดีว่าไล่ไปไล่เอาไปอันว่า
เออไอ้ไรพอได้กั้นไก่เล่นใส่เข้านะ
ขัง อื ม
ได้เพิ่นง่ายๆแบบเขาชื่อเขาได้บ่ได้ ตั้งแต่เรื่องบ้านยอมรับ ทำทำบ่ได้
โอ้ยังมันยังมันยาวะเนาะมันมันยั่วอยู่วะ
เออเอา คนไปแล้วเดี๋ยวสิเทกหานช่องเบิ่งมันถึงบันไดสิ
โอ้ ตอนนี้มันสูงเดินกันเดินกันดีเนาะเดี๋ยวนี้ได้สิให้อันแม่นุ่นไปไปเอ่อแก้วได้มองอย่างเงี้ย
วางไว้
อ่า
แล้วมันเฮาบ่กล้าทับมันแตกมาเอาอนามัยมันสิโตทุนมันนี่เกี่ยวกัน
อืม
จัดหารักกันก็
คือว่าส่วนของมาแถนี่ว่าแก้วบ่แล้วเททับเลยบ่เลย
เออหมองนี้เนาะ
มาได้จะขุดเนาะ
มุมนี่เฮายังสิได้
เฮาเทขึ้นดีวันนี้น่ะจะได้เจาะหูไหมบัดนี้เจาะให้มันไหลลงอ่าเจาะหูใหม่ให้มันไหลลง
เออจองใหม่นะ เออพอมันมันต่ำเด้
อ่า อืม มันก็มันต่ำกันหลายดีเนาะ
เออต่ำกันหลาย
โอ้
อืม
เออตัว ตัวนั้นเป็นเท่าไรบ่
โตนกันเป็นเท่าไหร่
นี่แหละฮะชามันเพียงตัวนี้เป็นขอบมันนั่นเลย
ตะกี้น่ะทางน่ะต่ำกว่าตะกี้น่ะเนาะ
เป็นข้างขาตีข้างเดียวนี่เอาแต่งให้มันงามเลย
อืม
เอาเป็นข้างเงินข้างได้ได้เบิ่งไหน
เออ
มันเป็นข้างข้างแต่งดีเป็นข้างข้างเลย
แม่เนี่ย
แล้วตัวนั้นหอมขึ้นหอมเดียวไปเลยเนาะ
เออมันฮะตีเบิ่งเดียวบัด อืม
เพิ่นเอาดินมาใส่ปีปีนี้บ่หม่องแรกนี่เด้เนาะอันดินนี่เนาะ
ตรงนี้
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะมันเป็นมันเป็นขี้ตมเลยหม่องนี้น่ะแต่กี้น่ะมันเป็นอ่างบ่กินแต่ขี้ตมมันเป็นอ่างเด้
คุมเลยเห็นปะ
อ่า แต่มันบ่ได้ฝนตกเลยมันบ่ได้เป็นหยังบาดนี่เนี่ยมันน้ำมันคาอยู่หั่นเด้
พี่พี่เท่าไอ้เท่าพี่ ไปยังไปไหนพี่
<laughs>
วิ่พี่
ปอโต แต่ละอัน
โมเมนต์ต้องมันจูต้องมันเลิก้
โอ ย เนาะ
น้ำแรกรอบตาย
ผู้ปัญหารักมาใส่กับแบบแน่นอนดีเนาะ
เกือบแม็กพัง
โอ้ ตรงนี้ แบบบ่รักนี่ตั้งทนแบบ
ทำ อ่าทนนะมันไม่หลอดไม่ไม่
กับ กับนั่นนี่ดิเนาะไม่ร้อนนี่เนาะ
ไม่หลอดหลอดตายค้าปุ๊บแบบตายภาคเลย
เออ
แบบไม่จิกครับ มันไม่ได้คือไม่แบบเขาไม่ดิ
แต่ว่าแบบ
กันไม่ดิบ
สู่น้ำแบบทนทนด้วยนะอะไรกันเนาะตัวใดมัน <laughs> แต่พอเวลาหาซื้อตะกั่วเบิ่งตะเกียนนั้นดิ <laughs> อันตรายไม่แก้แต่คักรถว่ะ
แต่แบบนั้นมันอย่ากิ้ว
อันนี้อันนี้กบบังเงี้ยวได้นี่นะกบบังเงี้ยวหวานได้นี่นะ
อันนี้โอ้จะไปเฮ็ดมันได้นี่นะ
กบบังเงี้ยวหวานได้นี่นะ
เกี่ยวมันตัวนี้มันอยู่ข้างนอก ไปเลยฮะตอนให้มัน
เออ
รับงานใดชุบกินหน่อย
กบบังเงี้ยวหวานแต่ว่า อันกบบังเงี้ยวบ่ก็กบลำไยว่ะ เห็นบ่บังเงี้ยวได้แต่ก็คือว่าบังเงี้ยว แม่นบ่ไหวมันแบบนี่ตัวบังลำไยตัวนี้
อ่านั่น
เขาว่าเขากินแล้วถิ่มมันนี่นะ
มันเกี่ยวกันมันไงกันไปจังเลย เงี้ยวบ่
เขาว่าบังเงี้ยวนะเขา
คือคือบ่เงี้ยวเนาะบ่เงี้ยวเนาะใบนั้นเนาะ
เนี่ย เขาว่าก็บังเงี้ยวได้ถ้าตะกี้นะว่าโอ้บังเงี้ยว แต่ว่าบ่ <laughs> ว่ามันใหญ่ อืมมาขอเล่นเป็นยังไง
โคแลน
ขอเล่น <laughs> ดอดพื้นดอดไฟ
อ่ะเอาแม็กมาดูตัวนี้เอาไม้ไปนี่เดี๋ยวสิไปเทคไล่ขึ้นมาถามพระเจ้าพ่อมบรรยุ
นี่อ่ะคุด คุดคุดคุมแล้วก็เทเทกันเปื้อนก่อนป่ะมันนี่
เอาระยะ นี่กับเพื่อนครับ
อืม เทกันเปื้อนไว้
เอาระยะจากนั้นออกมาก็นะ
เขาก็เพราะว่านั่นก็ให้มันได้ได้สูงเพื่อเมียนแต่ได้ยันต่อไปยันมันสูงทางสูงอีกนะ ถ้าก้าวว่าจะยังเดือเท่าไรมันเสา
ต่อสองเมตรบ่
เสาสองเมตรเสานะ เพราะว่าก็ให้มันเดือจงสูงแน่นะใช่ว่าต่อไปเดี๋ยวยันมันมันสูงขึ้นอีกนะทางนี้เดี๋ยวว่าเพิ่นสิซ้ำ คันว่าต่อไปเดี๋ยวยันมันสูงขึ้นอีก
ถ้ามันเออเขาก็คันแน่นถ้ามันแน่นนะครับมันขัดต่อไปเขามันนั่นเขาก็ มีแต่เสริมแบบเล็กออกขึ้นมาใส่สลิปใส่เสร็จนั่นขึ้นไปเอาไป
อืม แต่ว่าเขาเอาเอาตามนั่นก่อนเนาะ
อ่า
ตามแบบมันก่อนเนาะ
เอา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 จะไปตื้นหลังจากมันลบมันเจเด้
<laughs> ตื่นไหนกันที่
ยามันทำมา
<laughs> ตื่นไหนก็ยังมันหงอยเนาะ
อ่าหน้ามันนี่คำมันพ้นก็ดีเขาก็ใส่ออกเล็กแล้วใส่ ใส่นั่นเอาแล้วนั่นเนาะ
อืม
ใส่เทคได้เพราะว่าลักษณะแบบเขา
ต่อจังจังต่อเอาต้องต่อขึ้นเหมือนเนาะ
นะ ก็ขึ้นใส่นั่นเนาะ
อืม ชาวสองเมตรกับข้าวพังก็ประมาณเศร้าเศร้าหรือว่าสามสิบเนาะ
ทีนี้จะเอาเอาสองเมตรแล้วพวกไปได้สองเมตรห้าสิบ
เพราะว่าเฮาเฮาได้เทกันเปื้อนมันอยู่เด้เทกัน
ทำมาจะเอาคำจะเอาเขาสองเมตรมันสิเข้ามาพี่
เทกันเปื้อนแล้วก็
เอาสองเมตรมาพี่ มันจะกินเข้ามาหน่อยนึง ประมาณนี้แหละ
ให้แบกเข้ามาพี่ก็ได้
แบกเข้ามาให้บอกให้มันซื้อกับตัวนี้นะ
แม่แต่พอเราว่าตัดมาพี่ก็ได้ตัดมุมมาเลยแล้วว่า
เออเพราะว่าเขาจะตัดมุมเขาเขาก็ตัดมุมขนาดอนาคตเขาก็มาตรฐานแหละมันจะลำบาก
อ่า อ่า ว่าตัดมุมก็ได้นะยับเข้ามาอีกนะให้ทางมัน
จะได้ให้มันมาครบเขามันตรง
พอดีแล้วแบ่งให้ทางมันกว้างน้ำเนี่ย <laughs> มันจังมันจังตรงแล้วเนาะ
ตรงมันได้รับตัวนี้มันมันได้มันเลย เอออยู่ตรง
มันจังบ่ฮักปานใดนะ
จับตัวนี้พอบ่ให้มันนั่น แต่เขาจะพกมันจะลำบาก
ให้ใส่ใส่หมองไหนฮะ
แต่จูเสาแล้วละ
ชูเช้าเลยเนาะ
อ่า สมมติสองเมตรตัวนี้มันสองเมตรอยู่นี่เนาะ
อืม
เขาสิเงืดมาสิบ่หรือว่าเงืดซ้ำนี่บ่หรือว่าสิเอามาสิ
เอาเข้าไว้เอาเข้าไว้ใน
ต้องเข้ามาในที่แหละมันสองเมตรอยู่นี่แหละมันมันยังมันยังคักพี่อยู่
อ่าเข้าไว้ในอีกก็ได้ อ่า บ่
ถ้าเขาเอากว้างหน่อยก็ได้ตัวนี้ให้มันอยู่ตรงนี้แล้วนี่
มันห้องเดียวหนึงเนาะ
เออห้องเดียวนี่
ห้องห้องเฉพาะทางอะนะ
เออเขามาตั้งฉากนี่
แล้วตั้งหลักตัวนั้นไปพุ่นเลยเออ
มันเป็นฉากตัวนี้เลยนะตัวนี้ให้มันกว้างหน่อยก็ยัง
แม่นแม่นแม่น ตัวนี้ตัวนี้เล็กๆน้อยๆบ่เป็นหยังตัวนี้
เออเขามาสองเมตรมันสิย้อนเขาเลยเท่าไหร่
เออ แต่แต่วันนี้เขาเอาเฉพาะตัวนี้แต่ท่านก็ไล่สองไปเลย
เออบัดนี้เขาเอาเฉพาะตัวนี้แหละบัดนี้เขาตั้งเขาฉากอะไรเลยป่ะเขาจับดึงเลย
เออ โดย
มันพอจะให้จะให้มันให้มันปรับง่าย
มันจังมันจังตรงเนาะเขาเขารับเฉพาะตัวนี้เนาะ
เออหนึ่งตัว เออแล้วเฉพาะตัวนี้
อ่า
นี่ประมาณนี้ถ้าใครคิดว่าเขาถือว่าเขากลุ่มนี้เนาะ
คุมนี้เลย <laughs> โอ้แล้วหัวเก่าแล้วดิที่ว่าได้ไปพังนั่นนี่คักตั้งอะไรได้นี่
โอ้ใช่แล้ว
มันหลอกแต่ทางนอกมันซื่อๆเนาะแต่ว่าแกนมันนี่ยังแบบปกติเลย
เห็นยังแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นไม่แดงงอมแล้วมันดีมันจะแตกเด้
เออ
มันจะแตก
ได้แล้วบ่ กินข้าว <laughs> กินข้าวแล้วบ่ทางประตู
เออเอาเอาเอาไปกินแล้วแหละที่อาหารเบื้องแรกจังบอกเข้ามาในมันคุมมันจังมาพุทเขา
อืม เฮ็ดอาหาร
อ่า
หรือออกแต่ว่ากันไหมหมายพ่อก่อน
หมายพอกไว้ก่อน
พ่อสองเมตรสองเมตรก่อนบัดนี้ฮะจีขยับเขาออกทำไรกันจังว่ากันไหมคือพุทเขาพุทออก
อืมเย็นมา
เพื่อ
เพิ่นมาท่วงบ่
อนาคตไปมันกว้างขวางไปแบบอย่างยับง่ายยากแล้วมันได้เป็นความมาตรฐาน
<laughs> ตัวนี้มันบ่คือละหวยดิ
เออมันคือหัวได้หัว บ่ได้หัวได้ทุบบ่ว่าเรื่องเงิน
<laughs>
แต่ว่าเขาก็
แต่ว่าเฮาก็ตัวอันว่าตัวเบี้ยมันนี่เฮาสิได้ตัดถิ่มอยู่เนาะอืม
เออดัดครับ ตัดแล้วตัดถิ่มแล้วตัดแล้วกิน
เพราะว่า
ตัดเข้ามาแล้ว
สิได้ให้เป็นทางเพิ่นเลยหั้นแหละ
ตัดเข้ามาแล้วมันตก
ฮ้อนเหล้าเฮานี่กันคือว่าได้ยับ
ตรงนี้เขาจะได้รับง่าย
ได้ยับเข้ามาอีกเนาะยับเข้ามา
มันจะได้รับง่ายเลย
ยับเข้ามาใกล้เสาไฟฟ้าอีกมัน
มันมันจะได้รับง่าย
ใกล้กว้างนี่เดี๋ยวเนาะเนาะ
อืม
เหล้านี่แหละพอได้ยับ
เออนั่นแหละจังหวะตะกี้ว่าว่าว่ายับ
เนาะ
<laughs> เรียกว่ายับมา
เนาะเนาะมันจะยับ
อ่า
อืม
เขาก็ได้
บ่ได้
ยับเส
ที่
ยับเลย
ดียงเสดียง
ได้กว้าง
อืม
หน่อยนึงนะแต่ว่าบ่บ่ถึงขั้นมันตรงที่กับเสดียง
อืม ให้มันให้มันแบบ
เพราะว่า เออเสดียงเพราะเขาทางนั้นเขาง่าย
ให้มันให้ท่านนี่กว้างเนาะ
พวก มันขยับมาได้โอ้รับสองแมตรผู้ใด
<laughs> ท่านั้นก็ได้กว้างเลยเติบแล้ว
บ่
เออ
อย่าแหละพอดีแล้วมันจังบ่จ้อเสาเพิ่นปานใด
นั่นแหละอันนี้นี่หมายที่ได้นั่นประธานบาสีว่าออกข้างมันอย่างนี้
<laughs> เออยังบ่ได้ว่าขุดอยู่นี่ดอกเนาะ
อ่าประธานคุณแล้วเฮาแทกเบิ่งช่วงมันเลยเอา
อ่า
ม่วน
นี่เกียกเบิ่งบัดว่ามันคือของมาตรฐานแบบใด
แทกเบิ่งว่าห้องสองเมตรสองเมตรน่ะติ
หมายหมายว่าง่ายๆก็อยาก กับข้าหน่อยนึงเป็นออกออกแบบมันขึ้นครับ
อืม
ส่วนบุคคลกับรัฐ มันบ่คือแต่พี่น้องอย่างมันตรงรับกันว่า
บัดมั่งบัดมั่งหัวออกแล้วก็พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางโจโก้อยู่เทิงพี่
โอ้ยคนคนคนคืบหนึ่งผู้ดีเลยเอาเช่นน่ะ
เออคนละเรื่องเลยเนาะ
เรื่องการน้ำย่อยลงพุ่นแล้วเนาะ
เออ แล้วบ่ให้น้ำไหลรั่วไหลล่วงลงเนาะ
วันนี้มันมาลงมาที่มันก็ไหลขึ้นไป
เดินเฮาแล้วต่ำบ่ซั่น
เออก็แต่ละอันแต่ละลักมีน้ำมีน้ำเบิด
อืมมีน้ำหั้นแหละน้ำ เพิ่นก็พังเลิกเติบได้ชุดน่ะเนาะ หรือว่าเป็นน้ำทางสูงบ่
สูงมันก็
รักไป
ข่อยได้ขุดนี่ว่าแซ่นเอ้ยนี่ เอ้ย
นี่นะ
เอ้ย
ว่าจะดึงกันว่านั่นแหละมันคงจะถ่ายยาไปใส่ใจดอก
ดึงอยู่อย่างไรดิ
เนี่ยเพิ่นนั่นคุณนี่
ดึง
เออ
ไหนดอก
พ่อพ่อกับแม่อยู่ไทยหุ่นเนาะ
บ่ไป
มามารถเฮ็ดหัววะ
พ่อกับแม่อยู่ไทยโทรอยู่บ้านว่าให้ลูกชื่อละหัวมาผักว่า
เอาซ้ำนี้ก่อนบัดนี้นี้ก่อนละ
ว่าในทำแล้วนะผัก ผักเลิก
ถือว่า
โย่เลิกเติมแล้วเห็นตัว
จักว่าห้าสิบ สิบเซนพุ่นบ่จักดอกพังแล้ว
เออห้าสิบเซนเนาะตัวมันกลัวห้าสิบแล้วเพิ่นคูณทางอีกบัดนี้
นะ
เกี่ยงกันได้นะเว้ยเนาะ
ตะกี้น่ะสิห้าสิบอยู่ติ
เออ พ่อกับแม่มันอยู่ไทยเพิ่นเด้ เออให้ลูกชื่อละหัวน่ะผักเนาะว่ะ พุดดึกแต่ว่าพ่อโยห้าสิบเซนพุ่นแล้วตัว
อันผู้ผู้ผู้ลูกก็ซื้อซื้อได้บ่ห้าสิบก็ห้าสิบดีดอได้ผู้ลูกก็ได้
เออ โยห้าสิบเด้เนาะให้มันเลิกเนี่ยนะ
เออ เอาสพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งทางห้านก่อนเนาะ อืม
เป็นอันนี้อันเดียวกันเลยบ่
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งห้านก่อนแต่ว่านั่นจักหน่อยจะไปกินข้าวเด้อ
อ่าหน่อยก่อน นี่ก็เฮาสิเทไม้เบิดเลยอยู่พี่น้อยเนาะเทขึ้นอีกให้มันลัดเฮ็ดกำแพงแล้วพุ่นแหละ โอ้โธ่
เออเนาะ
เออ
ระวังน้ำบักนาวเด้อแถวนี้ตะกี้มีบักนาวเด้อ
บักนะ
<laughs> มักแล้วแต่ว่าอย่าว่าน้ำเก่าเพิ่นน่ะนะ <laughs> มีต้นบักนาวแต่ก่อนน่ะอยู่นี่นะ
อืม
หลายปีเติบอยู่ บัดนี้เดี๋ยวมันบวมน้ำบัดนี้ได้พูดนี่
ไหนวะ
โอ้โธ่
ย่านแต่ตัวเองย่านแต่พ่อได้ตะปูก็ไม่
เออ
เนาะ
ฉันบอกมองถิ่มขยะนี่ไงติ
บอก
<laughs> เนาะมันไปจะได้เหรอ
เนี่ย ตัวมันพาขึ้นเฮือนนั่นอยู่นี่แล้ว
เนาะปวกไอ้มันขึ้นแน่ที่ปวกอ่ะพี่ มันมันขึ้นน่ะ ขึ้นแล้วก็ไปอยู่นี่นี่ มีอยู่มันมองมองมันชนมองอะไรมองนึงนี่ปวกนี่
ตามไม่เนี่ย
หากมันเป็นปวกที่แบบว่า
จะท่าเจนี่เหรอวะ
นี่นะ
อ๋อเอาน้ำไม้น้ำนี่ก็ไม่ มาใส่รักเจนี่คนเนาะตัวนี้
แม่นนะตัวนี้แม่นตัวนี้ตัวนี้เขาบอกเฮาดูว่าเฮาซ้อนได้บ่ เอาลักเอาลักฉันเลยได้บ่คนนี่
มาเอาแล้วคนออกเดี๋ยวเอาลักปูนมาแทนมัน
บ่
อืม
ตัวนี้เนาะนี่
เออเอาตัวนี้
อ่าเพราะว่ามันเพื่อมันสิมันแวกเข้ามานี่เด้
เออ
แวกเข้ามานี่ห้องนึงนี่ เออมันแวกเข้ามานี่ห้องนึงแหละ
เออนะ ก็ก็ปูนแล้วเนาะ
เออ ลักนี่กับลักนี่คือกันนี่เพราะว่ามันแวกเข้ามาเด้
เออ
เออมันแวกเข้ามานี่เด้
มันจะว่า
อันนี้อันนี้ท่อน้ำตัวนี้ อ๋อตัว โป
หัวฮะเอาลงอีกเอาลงอีก
โต ฮัลโหล <laughs> มันสูงโพดทีมันมันกำลังก่อนเลยไปดิเนาะ <laughs>
ลงวิทย์ปูน
แปลนจังป้างบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อตัว เป็นงูกันป้องอยู่กันเนาะกันเนาะ <laughs> ยังเป็นงูกันป้องอยู่แต่ว่าสีมีเด้อยังบ่ได้ทาเลย เออบ่จะได้ทา
ว้า
โอ้ย กุรุกุรุเนาะ
แค่หนึ่งตัวนี้มันไม่ว่าหกสิบเซน
มันมันกลัวฮอดนั่นติ
อืม อ๋อ
ว่ากันให้คือบ่แม่นยามฝนนี่เฮาต้องได้ต้อง
ว้าวสัจคุด
ต้องได้ขุดเลยเนาะ
สัจคุดจังหวะ
เออ
อันนี้ยังว่าดึงขึ้นเนาะ เฮาเงี้ยๆๆแล้วก็ดึงขึ้นเด้อเนาะ
เออ
ยามแรงสัจคุด
เออขุดจนเซบ่ได้นี่เนี่ย
ได้รัก
ปอบ่ใช่รักหนึงนี่เติมหนึงอยู่นี่
นี่ เอาเท่านั้นมากกว่าแค่ตัวนั้นสูงมากกว่านั้นตัวนี้ก็
คือเพราะว่ายามฝนนี่มันมันจะมันจะดินมันแข็งเด้อันนี้ยังว่ามันมีน้ำเด้พี่น้องเห็นบ่
น้ำนะ
มันมีน้ำข้างอยู่เออ
เอาปล่อยนะ
เออเฮาเฮาโยกเยกโยกเยกเฮาดึงขึ้นเลยเนาะ โอ้ยังดีแต่ว่าบ่ได้ขุดหลายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะได้ขุดแต่อันอันขอบขอบอันนั้น
ขุดพอกนะ
อ่าขุดพอกไว้
ขุดพอกว่าเวิงพอมันตีง่ายแล้วก็ถอดขึ้นรถ
อ่า เฮาก็ดึงขึ้นเลยเนาะ
เออ
โอ้ย อ่า ถ้าบ่แม่นยามฝนก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นได้ไดอันเฮือนก็ได้ <laughs> อันยามแล้งมันพออยู่เนาะบ่ได้ว่ามันเป็นหยังบ่
การปูทางมันแบบต่ำเลย
เออตะกี้น่ะเพิ่นยังบ่ได้ใส่เลยตะกี้น่ะ
เตรียมท่อมีแต่ท่อน้ำเนาะ
มีมีมีเออมีท่อน้ำได้นี่น่ะมันท่อน้ำมันยิงมาพี่ บัดเฮาสิเทนี่ก็หรือว่า ต้องได้เอาขึ้นมาบ่หรือว่า
ถมเลยแหละ
ถมเลยบ่
ถมเลยกันได้อืมคำบ่ถมก็เอาเลาะเลาะแค่พุ่นก็ได้
เฮาต้องเฮาเฮาต้องต่อมาอีกเนาะ
อืมต่อ
ยันเวลามันแตกมันหยังน่ะมันยันมันยากอะนะ
มันมันแตกแล้วเขาสิมันยังมันยากได้
เฮาปูนเทยำเนาะ
อืม
ถมแล้ววะ
เอาบ่ได้ต่อไป
ปูนถมเลยมันได้ไหมรู้เลย
<laughs>
อันนี้แค่นี้เขาต่อต่อมาเอาแบบเขาเมฆปูนเขาดิ
เรียบลอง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 คำเพลงเลยเนาะ
เออบอกกำแพงเลยนะ
เออ โอ้ยามนี่มีน้ำออกแล้วเนาะนะ ขนาดว่าฝน โอ้พี่น้องเอ้ย
มือลุงเป็นผู้เป็นเด้งเอาแล้วผม
นี่
ต้องมาทำนี่ทำนี่เจ้าง่ายๆใช่ช่วยเอา แต่รักนี่ถ้าเป็นนี่รักนี่มันอยากเข่าโพดลังถ้าตัวเขาบอกนี่ รักนี่นะตะบันชับไม้เสียไม้นี่รักนี่ครับบอกเอาเดี๋ยวบ่ต้องรักไปเดี๋ยวไปง่ายไม้ก็บ่ต้องไปเดี๋ยวไปง่ายไม้
นี่บ่ดู
พอตอนนี้มันตรงเลยเด้บันเริ่มจะเอาแล้วรัดให้มันมีแต่สิ่งเตรียมเดียวนะให้มันท่านน้อยๆนึงนะ
เจ้าลุงเหี่ยวมันแล้วนะ
ก่อนก่อนอันนี้ก่อน
เช็คให้
เรียกขาดแล้ว
คือว่า ตัวนี้พุ่มไม้ของ
แปลนจังปาง กกเนาะนี่ก็ต้นดอกไม้พี่น้องเนาะดอกไม้
ตลาดก็
งูเด้ ว่าอยู่ไปเดี๋ยวที่มันบ่ไปมันเขาไปสอนนี่มันบ่ไปบ่ได้ว่า
อืม
เป็นผู้เส้นว่าว่าได้อยู่ได้ ท่านไปแล้วอ่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราจะขอตัวจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัดภาพมาอีกบัดนี้บ่เซนเตรียมโตสิออกข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปบ้าแล้วบ่บาด <laughs> โดยพกติบข้าวตลอดนะเนาะ
ไว้ในช่วง
<laughs> ช่วงนี้ต้องพกติบข้าว <laughs> พกตลอดแล้วแหละจะบ่ได้ซื้อข้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปไป
เออไปเดินทางปลอดภัย โดยสบายดี เอ้ามันยังอะนะ มีนั่นดอกเนาะไปพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วเลยมาเบิ่งช้างมันก่อนหน่อยหนึง อืมขุดเลยเนาะเนาะ
พูดแล้วพูดได้
สายล้วนดีเนาะนี่
เออ
มาถึงทุกทุก
เออ
ครับ
เทกันปรุงกันเปื้อนไว้แล้วก็ตั้งเสาแล้วติตุ
เออ
เฮาเทกันเปื้อนแม่นแล้วก็ เช้าเมื่อยจักหน่อยแม่นตั้งได้แล้วนะเนาะ
ยังว่าเนอะว่านั่นมัน
มันอยู่ลุกเนี่ย
ตั้งไร
ซ้ำมานำมันอันว่าดินก็เปียกซ้ำติ
ถ้ามันอยาก
เนาะ
ได้ได้บ่นี่ล่ะ
เออหางแหลดเนาะมื้อนี้เนาะ
ไอ้พวกแม่จะมานั่งข้าง
<laughs> บ่ว่าบ่มันสิบ่วัดแล้วบ่ตู้ คนน่ะเนาะโอ้ย เออขุดเด้อเด้เดี๋ยวเบิ่งในสายด่วนนี่เนาะว่าอยู่ สรุปแล้วห้าเนาะตู้เนาะสร้างเฮาเนาะ
เออแม่แล้วว่าบอก
เออห้าคน
เดี๋ยวเด้
ตู้ตู้
ไปท่านมานำ
อืม
เอาได้
บ่เบิดได้ละว่าบัด
เอาเบิด
มากันมาแล้วก็ฮอดขั้นตอนนี้นะสร้างก็บ่อยากให้เขาร่วมวงบ่ได้แล้วเนี่ย เออ
เกิดอะไรก็บ่
เออ
เออพวกมาวานทีมงานครบไปแล้วก็ถือว่าปิดงานอยู่ใน
เออปิดงานอยู่ในทีมนี่นะบัดนี้เนาะ
เที่ยงนี่ปิดนะเที่ยง มันไม่เปิดอยู่ไหนมา
เออ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ
ปิดทีมงานแล้วป่ะ
ตู้ยังบ่มาบ่จะตู้อ้วน
เออให้ไปไป
ป้าไปซื้อเสือกว่ะ
เป็นชื่ออะไรนะยางสายน้ำมาจับไปรับน้ำ
เอ้าคือไปแต่หึง อันนั้นบ่บ่มีจังว่าย่างไปลุ่มพุ่นไปจ้ะ
ให้ไปกันจีนย่างไปกินนะที่เราหาสายน้ำไม่กินได้แล้วสายน้ำมันชั้น จับเลยให้มันเหลือเหลือค่า
อ๋อเฮาจับบ่ามันเที่ยงนี่บ่
เออจับไปรับน้ำมันเพียงเลยให้มันเหลือเมตรแปดสิบ
เพราะว่าเฮาอยากให้เสาเพียงกันเนี่ยเทิงเนาะ
ค่านี้ค่านี้ขึ้นมาเหลือเมตรแปดสิบ
โอ้โดยโดย
นี่หลังคาน
คานอยู่คานให้เทิงอยู่เทิงพี่เนาะ
เออน้ำไหม
น้ำเข้า กันน้ำจังจักสิกันได้ซำไร <laughs> ว่าเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า
มันจะซึมชิมน้ำนิดหน่อย
เออ เพราะว่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงเริ่มลงมือแล้วพี่น้องเอ้ยกำแพงเฮา ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี่เป็นทางทั้งเทิงหัวเนาะเพื่อนอยู่ กลางทางว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยอยู่ระหว่างกลางเนาะ เทิงหัวนี่ก็มีทางทั้ง อ่า หน้าบ้านพุ่นก็มีทางพี่น้องเอ้ยหากทางทั้งเทิงหัวนี่บ่ค่อยได้เที่ยวนำเพิ่นดอก เพราะว่าส่วนหลายเฮาสิออกทางใหญ่พุ่นเนาะ เอาสปาดุงคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เด้อเนาะก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณทางพ่อตู้แม่ตู้เนาะที่ได้อ่าเฮ็ดกำแพงให้ป้าลุงเลยเนาะทั้งพ่อฮักแม่ฮักได้เฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มื้อเพิ่นเห็นน้ำท่วมมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็บ่ อันบ่คักบ่แน่บ่สบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะย้านงูเงี้ยวเข้าเรือนเข้าซานแล้วว่า ก็ได้เฮ็ดเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อกับแม่หลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเด้อพ่อกับแม่เด้อเนาะและครอบครัวเนาะให้มีความสุขกายสุขใจเนาะโดยสาธุ วันนี้ทางแม่น้องอนนท์ก็สิได้จบคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยอำลาไปแล้วพ้อกันใหม่สบายดี